ไปหาข้าวกินกันค่ะหิวมากตอนนี้นะคะ ตื่นสาย หิวมากๆเลย ไปหาอะไรทานข้าวกันนะคะ หาอะไรทานกันค่ะ เที่ยงแล้ว สรุปว่ากินข้าวกับส้มตำค่ะ กับส้มตำแล้วก็หนังไก่ทอดกรอบนะคะ ก็ไปซื้อมาเรียบร้อย อัดคลิปตัดตอนเรียบร้อย เหนื่อยหิวมาก ก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ส้มตำกับส้มตำซั่วตำซั่วนะคะ แล้วก็หนังไก่ทอดกรอบน่าจะอร่อยนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ